ตั้งแต่เริ่มขับรถกลางทะเลทรายนะครับเราพยายามปรับจูนปรับแต่งยานพาหนะทั้งเก่าและใหม่นะครับเพื่อให้เจอรถที่มีประสิทธิภาพในการขับรถที่ดีที่สุดนะฮะแต่เหมือนกับว่าเครื่องยนต์เนี่ยมันจะยังมีขีดจำกัดในการเร่งความเร็วอยู่ ผมอ่านเจอทั้งคอมเมนต์แล้วก็ใน Discord นะครับเขามีวิธีการปลดล็อก <laughs> มันไม่ใช่วิธีการนะมันเป็นบั๊กมันเป็นการปลดล็อกความเร็วของยานพาหนะแบบไร้ขีดจำกัดนะครับที่เขาเขียนเอาไว้เหมือนกับใช้ได้กับรถตู้นะคันอื่นไม่แน่ใจ เราลองกับรถตู้ก่อนรถตู้เนี่ยเราเคยขับเร็วๆแล้วนะฮะเราใช้เครื่องยนต์จากรถกระบะใช่ไหมครั้งที่แล้ว เครื่องยนต์จากรถกระบะนะฮะขับไปได้ก็เกิน160แต่ว่าก็ติดอยู่แค่นั้นวันนี้เราจะมาปลดล็อกความเร็วกัน ติดปีกติดปีกจะได้ไม่คว่ำนี่ ปีก SUV ไม่น่าจะคว่ำนะ เครื่องยนต์จากรถยนต์เหมือนเดิม ใส่เข้าไปที่เครื่องยนต์ของรถตู้ ตรงนี้ อ่ะนี่คือจุดสำคัญ ใช้ปืนยิงไปที่เครื่องยนต์ ไม่โดน ไม่โดน โดนรถ อ๋อมันต้องดึงมาต้องดึงมาอ่ะฮะนี่ไงโอเค ขัดรถใหม่อีกรอบหนึ่ง ขัดไปขัดไปขัดไป ใหม่เหมือนเดิมกลายเป็นว่าเครื่องยนต์หายไปนะฮะแต่คือมันยังอยู่นะเนี่ยมันยังหยิบได้ไอ้ที่ของหายไปแล้วยังหยิบได้เนี่ยหลักการมันน่าจะเหมือนกับประตูนะฮะผมจำได้ว่าตอนที่ขับผ่านโจรเนี่ยโจรยิงประตูหายแต่ว่าเราสามารถกดจับได้แต่ประตูไม่มีแล้ว9 ลิตรเรียบร้อย ถึงเวลาทดสอบ ไม่มีเครื่องยนต์ อะ ก็สตาร์ทไม่ติดนี่ โอ้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ต้องเติมน้ำมันก่อนเติมแก๊สก่อนค่อยใส่เครื่องฮะ อ๋อเสียงเครื่องมันเงียบไปเลย เฮ้ยเข็มไมล์ไม่ขึ้น โอ้แต่มันลื่นมาก แต่โอ้โหดูความเร็ว วัด โอ้โห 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 โอ้ดีที่มีปีกโอ้ยไม่มีประตูไม่เป็นไรไม่เป็นไร ลมพายุแค่นี้เดี๋ยวก่อนผิดทาง เฮ้ยเดี๋ยวนะรถมันโดนลมพัดครับ รถมันโดนลมพัดแสดงว่ารถคันอื่นคือมันแข็งแกร่งใช่ไหม คันอื่นที่ขับมาไม่เป็นนะ อันนี้โดนลมพัดฮะลมแรงมาก เรียกว่าเป็นนวัตกรรมสุดยอดมาก ปลดล็อกขีดจำกัดความเร็วของเครื่องยนต์โอ้โหแดดมาอีก เมื่อกี้ลมก็เพิ่งผ่านไปตอนนี้แดดมาแต่เราไม่กลัวอะไรทั้งนั้นเพราะว่าเครื่องเราแรงมาก เอ๊ะหม้อน้ำมันไม่กินด้วยหรือเปล่า คือมันเหมือนเครื่องไม่ติดนะไม่มีเสียงอะไรเลยฮะ ตอนสตาร์ทติดอยู่ แล้วก็เงียบไปเลย แล้วก็วิ่งเหมือนลอยได้ฮะเนี่ยฮะ รู้สึกไหมฮะถึงความแบบ <laughs> ความบินได้ดีที่มันมีอันนี้อยู่ด้านข้างเอ๊ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งคือผมไม่กล้าดับเครื่องอะตอนจอด ให้เครื่องมันหยุดเองให้รถมันหยุดเองโอ้ drift รถมาเร็วมากขอไปดูแป๊บหนึ่ง ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ แก๊ส9 ลิตรไม่กินแก๊สด้วย <laughs> คือจริงๆไม่แนะนำให้เสี่ยงนะครับอาจจะโดนแบนได้ ไปเรื่อยๆมันบังคับยากอ่ะพอมันมาเร็วแล้วมันหลบไม่ได้ฮะ เนี่ยชนแน่นอนชนไหมไม่ชนไม่ชน โอ้โหดูระยะทางครับผมว่าต้องรีบเบรกแล้วฮะเดี๋ยวสะพานครับ เดี๋ยวมันจะถึงสะพานแล้วเดี๋ยวเบรกไม่อยู่เดี๋ยวเบรกไม่ทันมันเร็วมาก นี่คือเบรกไม่ได้เลยเนี่ย อุ้ยดึงเบรกมือดึงเบรกมือ ไม่นะออกไม่ได้ฮะมันไม่ถึงพื้นครับ ล้อมันค้ำอยู่ เราไม่สามารถกด exit car ได้ อ่ะโอเค <laughs> เครื่องหาย จะสตาร์ทติดไหมสำหรับคันนี้มาลองดู เป็นเหมือนกันหรือเปล่า คันนี้คือเร็วอยู่แล้วนะฮะอัตราเร่งก็ดีด้วย สตาร์ทติดโอ้โหเสียงเครื่องเหมือนเดิม ทีนี้มาลุ้นกันเฮ้ยเสียงเงียบไปแล้ว เหมือนกันไหมขับได้เหมือนกัน ขับได้เหมือนกันเอาละฮะ ผมว่าความร้อนก็น่าจะหายไปด้วยใช่ไหมเพราะว่าไม่มีเครื่องยนต์แล้ว ปกติคือรถจะร้อนนะฮะถ้าเกิดขับเร็วๆไปไกลๆ รถลอยได้เหมือนกัน แป๊บเดียว 1,000 เมตร 1,000 เมตร โอ้ เอ้ยรถหรูอย่าคว่ำอย่าคว่ำอย่าคว่ำกลับมาที่เดิมกลับมาที่เดิมกลับเปิดประตูเปิดประตู เปิดประตูเพื่อดันรถนั่นแหละนี่รถ <laughs> รุ่นใหม่มันต้องอย่างนี้แล้วขับไปต่อได้อย่างสบายใจ มันต้องมีล้อถ่วงอ่ะล้อติดปีก ไปเร็วมากครับ ไปเร็วมากๆ control ยากมากๆ โอ้ยอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วทีนี้คว่ำหน้าคว่ำหลัง อย่าตกอย่าตกแบบอย่าตกแบบไปทางนู้นทางนู้น <laughs> ปัญหาคือ control ไม่ได้นี่แหละ เร็วเกิน รถที่ไม่มีเครื่องยนต์นั้นคือรถที่ดีที่สุด เราสามารถขับเอ๊ะเดี๋ยวนะเครื่องยนต์อันนี้ เครื่องยนต์แวมไพร์ลองดีไหม ลองก็ได้ลองก็ได้อ่ะจอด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  แก๊สรถอ๋อเพราะไม่ได้ปิดฝา โอ้ แวมไพร์แวมไพร์ มีดอันเล็กอันนี้ขายได้ดีไหมลองไปขายดูดีกว่าร้านอยู่นี้พอดีเลย มีดแปะไม่ได้แฮะ มีดแปะไม่ได้ เนี่ยเกมมันบั๊กค่อนข้างเยอะนะฮะช่วงนี้ ผลไม้ก็แปะรถไม่ได้นะครับ คุณลุง มีดนี่กว่าจะได้มานะ ไม่มีราคาเลยเหรอ คุณลุง โอ้โหจิตใจ ลองเครื่องแวมไพร์สิราคาเท่าไหร่ ลุงแดน <laughs> นี่คือของหายากนะ ไม่มาอีกแล้วร้านนี้จะไม่เอาอะไรมาขายอีกแล้วเครื่องแวมไพร์1 บาทเครื่องแวมไพร์ราคา1 บาท คิดดูฮะ เปลี่ยนเครื่องจากที่เราใช้บั๊กเมื่อกี้ มันจะขับได้ไหม ใส่เครื่องเข้าไปได้ไหมใส่ไม่ได้ครับเพราะว่าเครื่องเก่ายังอยู่ แบบล่องหน ถ้าเกิด ถอดเครื่องเก่า โอ้ยพายุมาอีก ถอดเครื่องเก่านะ กด มันก็จะหายไปใส่เครื่องแวมไพร์เข้าไปแทน อ่ะ แล้วก็สตาร์ทดูสิ สตาร์ทได้ สตาร์ทได้สตาร์ทได้ ลมมันแรงมากแต่คันนี้ไม่ปลิวนะ รถตู้ปลิว บังคับไม่ได้เลย คันนี้ยังขับได้อยู่ แต่มันก็ต้านลมเหมือนกัน ดูจากระยะทางก็เหมือนจะไปเร็วแต่ว่าผมว่าเมื่อกี้เร็วกว่า ใช่ไหม เมื่อกี้น่าจะเร็วกว่า แต่ว่ามันยังติดบั๊กที่แบบไม่มีเสียงอยู่แล้วดูท่าคือน้ำมันกับแก๊สก็น่าจะไม่กินนะครับ แต่ speed คือไม่เร็วเท่าเครื่องหายแบบตอนแรก อันนั้นคือเร็วกว่า ดูแล้วเหมือนจะเร็วกว่าเยอะ หม้อน้ำไม่ลดครับ บั๊กยังอยู่ฮะแก๊สก็ไม่ลดครับ แต่ว่า speed ไม่เท่าตอนแรก feel ก็ไม่เหมือน เหมือนรถมันยังหนักอยู่ ถ้าเป็นบั๊กตอนแรกคือรถเหมือนลอยได้ เครื่องเงียบมาก <laughs> เป็นเครื่องยนต์ที่หลายคนชอบ ไม่มีเสียงแม้แต่แอะเดียว อ่ะโอเค ไปลองกับรถ ATV ดีกว่า อือฮึ ไม่โดนเหรอ อ่ะโดนแล้วโอเคสตาร์ทติด โอ้โอ้เดี๋ยวโอ้มันไปได้นะแต่ว่ามันควบคุมทิศทางไม่ได้ เนี่ยมันหมุนเองหมดเลย เนี่ยครับเร็วกว่าเดิมเยอะเลยฮะ สำหรับรถ ATV นะครับ รถคว่ำ อ๋อคว่ำเองใช่คันนี้ลืมไป <laughs> คันนี้พลิกกลับได้เอง แต่ปัญหาคือควบคุมทิศทางไม่ได้ครับ ประคองไปประคองไป ได้ตรงนี้ เนี่ยพอสะดุดพื้นปุ๊บเริ่มเบี่ยง เสียการควบคุมแก๊สไม่กินครับเหมือนกัน water ก็ไม่กิน ส่วนเครื่องยนต์ไม่มีแล้ว เครื่องยนต์ล่องหนปลดล็อกความเร็วแบบไม่จำกัด เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ